นะเพราะฉะนั้นก็ให้เราน้อมจิตน้อมใจไปในการที่จะบูชาคุณหรือว่าน้อมถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะโดยที่อาตมาจะกล่าวนำแล้วก็โยมก็น้อมจิตน้อมใจไปตามนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงพระนามหนึ่งหรือว่าได้ชื่ออย่างหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่มี อัสสามันตะปัญญาอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนะแต่ว่าอัสสามันตะปัญญานี้หมายถึงปัญญาที่ไม่ใกล้ นะปัญญาที่ไม่ใกล้ไม่ใกล้กับเราแน่นอนก็ขอให้ฟังนะข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ผู้ทรงมีอัสสามันตะปัญญา คือพระปัญญาไม่ใกล้อัฏฐปฏิสัมภิทาเป็นคุณชาติอันพระองค์ทรงบรรลุแล้วทรงทำให้แจ้งแล้วทรงถูกต้องแล้วด้วยพระปัญญาโดยการกำหนดอัฏฐะ นะพระองค์ทรงแทงตลอดอัฏฐปฏิสัมภิทาอย่างสูงสุด ธรรมปฏิสัมภิทาเป็นคุณชาติอันพระองค์ทรงบรรลุแล้วทรงทำให้แจ้งแล้วทรงถูกต้องแล้วด้วยพระปัญญาโดยการกำหนดธรรมนะการรู้อัฏฐะการรู้ธรรมะสำหรับพระอริยเจ้าทุกท่านต้องรู้นะแต่ว่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นประเสริฐสูงที่สุดแม้กระทั่งพระสารีบุตรผู้มีปัญญามากก็เป็นรองจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยที่เทียบกันไม่ได้เลย ปฏิภาณปฏิสัมภิทาเป็นคุณชาติอันพระองค์ทรงบรรลุแล้วทรงทำให้แจ้งแล้วทรงถูกต้องแล้วด้วยพระปัญญาโดยการกำหนดปฏิภาณนิรุตติปฏิสัมภิทาเป็นคุณชาติอันพระองค์ทรงบรรลุแล้วทรงทำให้แจ้งแล้วทรงถูกต้องแล้วด้วยพระปัญญาโดยการกำหนดนิรุตติ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่สูงสุดในการที่มีปัญญาแตกฉานเป็นปฏิสัมภิทาสี่ ใครอื่นย่อมไม่สามารถจะครอบงำอัฏฐธรรมนิรุตติและปฏิภาณของพระผู้ทรงเป็นโลกนาถพระองค์นั้นได้พระพุทธเจ้าทรงเป็นที่พึ่งของโลกรวมทั้งเป็นที่พึ่งของเราด้วยโลกในที่นี้หมายถึงสัตวโลก และพระพุทธเจ้าผู้ทรงนราสภะ ก็คือเป็นผู้ที่องอาจกว่านรชนทั้งหลายพระองค์นั้นก็เป็นผู้ที่ใครๆครอบงำไม่ได้ เพราะเหตุนั้นปัญญาของพระสัพพัญญูพุทธพระองค์นั้นจึงเป็นปัญญาที่ไม่ใกล้ก็คืออัสสามันตะปัญญา ปัญญาของกัลยาณปุถุชนห่างไกลแสนไกลไม่ใกล้ไม่ชิดกับปัญญาของบุคคลที่8คือโสดาปัตติมรรคเมื่อเทียบกับกัลยาณปุถุชนบุคคลที่8ก็มีปัญญาไม่ใกล้ปัญญาของบุคคลที่8ห่างไกลแสนไกลไม่ใกล้ไม่ชิดกับปัญญาของพระโสดาบันเมื่อเทียบกับบุคคลที่8พระโสดาบันก็มีปัญญาไม่ใกล้นะสำหรับโสดาปัตติมรรคกับโสดาปัตติผลก็มีปัญญาแตกต่างกันนะไม่ใกล้กันนะ ปัญญาของพระโสดาบันห่างไกลแสนไกลไม่ใกล้ไม่ชิดกับปัญญาของพระสกทาคามีเมื่อเทียบกับพระโสดาบันพระสกทาคามีก็มีปัญญาไม่ใกล้ ปัญญาของพระสกทาคามีก็ห่างไกลแสนไกลไม่ใกล้ไม่ชิดกับพระอนาคามีเมื่อเทียบกับพระสกทาคามีแล้วพระอนาคามีก็มีปัญญาที่ไม่ใกล้ ปัญญาของพระอนาคามีก็ห่างไกลแสนไกลไม่ใกล้ไม่ชิดกับปัญญาของพระอรหันต์เมื่อเทียบกับพระอนาคามีพระอรหันต์จึงมีปัญญาที่ไม่ใกล้ ปัญญาของพระอรหันต์ก็ห่างไกลแสนไกลไม่ใกล้ไม่ชิดกับปัญญาของพระปัจเจกพุทธเจ้าเมื่อเทียบกับพระอรหันต์แล้วพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นจึงมีปัญญาที่ไม่ใกล้ เพราะฉะนั้นลองเทียบดูว่าปัญญาของเรากับปัญญาของพระโสดาบันจนทั้งถึงปัญญาของพระอรหันต์ปัญญาของพระปัจเจกพุทธเจ้าจะห่างกันสักเท่าไหร่ แต่เราสามารถที่จะพัฒนาปัญญาเหล่านี้จนกระทั่งถึงระดับที่เป็นปัญญาของพระอรหันต์ได้ถ้าเราดำเนินทางนี้ก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของทางท่านเปิดทางไว้ให้แล้วเพียงแต่ว่าเราจะเดินหรือเปล่าเท่านั้น เมื่อเทียบกับปัญญาของพระพุทธเจ้าแล้วเมื่อเทียบกับพระปัจเจกพุทธเจ้าโลกพร้อมทั้งเทวโลกพระตถาคตอรหันตสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้เลิศทรงเป็นผู้ที่มีปัญญาไม่ใกล้ทรงฉลาดในประเภทแห่งปัญญาทรงมีญาณแตกฉานไม่มีที่สุดทรงบรรลุปฏิสัมภิทาญาณทั้งสี่อันเลิศทรงถึงเวสารัชญาณทั้งสี่เป็นผู้ที่มีความแกล้วกล้าอาถรรพ์ในการที่จะกล้าปฏิญาณว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสัมมาสัมพุทธปฏิญญาพระองค์ทรงเป็นขีณาสวะเป็นผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วนะขีณาสวะปฏิญญาและธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงถ้าแสดงว่าอะไรเป็นอันตรายสิ่งนั้นต้องเป็นอันตรายจริงอย่างเช่นอนันตริยกรรมนิยตมิจฉาทิฏฐิพวกนี้เป็นอันตรายิกธรรมทำให้เกิดในอบายแน่นอนสิ่งใดที่ทรงแสดงแล้วว่าเป็นนิยานิกธรรมเป็นธรรมะที่ออกจากวัฏฏะทำให้ออกจากวัฏฏะได้ก็สิ่งนั้นก็ทำให้ออกจากวัฏฏะได้จริงก็ได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด พระพุทธเจ้านั้นทรงพละ10ก็คือเป็นทศพลญาณมีกำลัง10ประการทรงเป็นบุรุษที่องอาจเป็นบุรุษสีหะเป็นบุรุษนาคะเป็นบุรุษอาชาในทรงเป็นบุรุษผู้นำธุระไปทรงนำธุระของโลกทำกิจในโลกก็คือโลกัตถจริยาโปรดอนุเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลายจนกระทั่งมาถึงพวกเรานี้ ทรงมีพระญาณหาที่สุดมิได้ทรงมีพระเดชหาที่สุดมิได้ทรงมีพระยศหาที่สุดมิได้ทรงเป็นผู้มั่งคั่งทรงมีทรัพย์มากทรงมีอริยทรัพย์ของเราก็ขอปันส่วน ของอริยทรัพย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาไว้ในตัวเราถ้าเราปรารถนาที่จะพ้นจากวัฏทุกข์เราก็จะต้องแบ่งทรัพย์เหล่านั้นซึ่งพระพุทธเจ้ามีทรัพย์มากเพียงพอที่จะให้กับทุกคนได้เพียงแต่ว่าเราจะมีกำลังขนอริยทรัพย์เหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหน ทรงเป็นผู้นำทรงเป็นผู้นำไปให้วิเศษทรงนำไปเนืองๆทรงบัญญัติทรงพินิจทรงเพ่งทรงให้หมู่สัตว์เลื่อมใส ให้เลื่อมใสในพระองค์เพื่ออะไรเพื่อว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายจะได้พ้นจากวัฏทุกข์นะทรงแสดงว่าบุคคลข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธาถ้าไม่มีศรัทธาแล้วข้ามโอคะไม่ได้แน่นอนศรัทธานี้ต้องเป็นระดับที่เป็นโลกุตระศรัทธานะก็เริ่มต้นจากกรรมสกตาศรัทธามีศรัทธาเชื่อกรรมและผลของกรรมมีตถาคตโพธิศรัทธาคือเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าไม่เริ่มต้นจากการมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่มีโอกาสในการที่จะข้ามจากโอคะห้วงแห่งวัฏทุกข์นี้ได้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงยังมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นนะไม่มีใครสามารถยังมาเปิดทางนี้หลังจากที่ทางนี้ถูกปกปิดไว้ด้วยรกชัฏก็คือทิฏฐิ62ทั้งหลายตั้งแต่สมัยที่พระพุทธเจ้ากัสสปะปรินิพพานไปแล้วทางนี้ก็ถูกปกปิดไว้แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงทำให้ทางนี้บังเกิดขึ้น ทรงยังมรรคที่ยังไม่เกิดพร้อมให้เกิดพร้อมตรัสบอกมรรคที่ยังไม่มีใครบอกทรงรู้แจ้งมรรคทรงทราบมรรคทรงฉลาดในมรรคก็แหละพระสาวกทั้งหลายในบัดนี้และที่จะมีมาในภายหลังย่อมเป็นผู้ดำเนินไปตามมรรค เพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังปฏิบัติอยู่หรือว่าใครก็ตามที่ปฏิบัติเรียกว่าอริยมรรคมีองค์8นั้นจะต้องเป็นไปตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าพระสาวกทั้งหลายจะต้องเป็นผู้ที่ดำเนินไปตามมรรคตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ต้องคิดเองไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะมาคิดค้นเพราะว่าพระองค์ทรงมีพระกรุณายิ่งกว่าใครๆที่จะแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยทำให้ตื้นในอริยมรรคที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงทราบสิ่งที่ควรทราบทรงเห็นสิ่งที่ควรเห็นทรงมีพระจักษุทรงมีพระญาณทรงมีธรรมทรงเป็นพรหมตรัสบอกตรัสบอกทั่วทรงนำอรรถออกทรงประทานอมตะธรรมทรงเป็นธรรมสามีคือเป็นเจ้าของธรรม เสด็จไปแล้วอย่างนั้นนะเป็นพระตถาคตนะ พระพุทธเจ้าเท่านั้นนะที่จะเป็นเจ้าของธรรมเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่แสดงธรรมนะก็คือเป็นผู้ที่อ่านสารของพระราชาเท่านั้นไม่ใช่ธรรมะของบุคคลนั้นแม้กระทั่งตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้วธรรมะที่พระอรหันต์นำมาแสดงก็ไม่ใช่ของพระอรหันต์เพราะฉะนั้นเราอย่าเข้าใจผิดนะว่าครูบาอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่แสดงธรรมะมาแล้วเป็นธรรมะของครูบาอาจารย์นั้นอันนี้ไม่ถูกต้องนะ ธรรมะที่ถูกต้องทั้งหมดเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าธรรมสามีเป็นเจ้าของธรรมนะทุกคนแบ่งธรรมะจากพระพุทธเจ้าไปทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นใครมีสิทธิ์ที่จะสงวนลิขสิทธิ์ในธรรมะของพระพุทธเจ้าไหม ไม่มีเลยนะทุกคนต้องแบ่งปันธรรมะให้กันเพราะว่าเป็นของพระพุทธเจ้า บทธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็นไม่ทรงทราบไม่ทรงทำให้แจ้งไม่ทรงถูกต้องด้วยปัญญามิได้มีธรรมทั้งปวงรวมทั้งที่เป็นส่วนอดีตอนาคตและปัจจุบันย่อมมาสู่คลองในมุขะคือพระญาณของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้แล้วโดยประการทั้งปวง สิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ตรัสรู้นั้นไม่มีแต่สิ่งที่นำมาแสดงนั้นเป็นเพียงเล็กน้อย ส่วนที่ตรัสรู้นั้นมีมากกว่ามากที่ไม่นำมาแสดงเพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรกับสัตว์โลกนะเป็นส่วนความรู้ที่ไม่ได้ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดแต่เป็นส่วนพิเศษของผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าที่จะต้องรู้ทุกสิ่งทุกประการแต่ส่วนที่นำมาแสดงท่านก็เปรียบเหมือนกับใบไม้ในกำมือเท่านั้นนะเป็นส่วนเล็กน้อย ชื่อว่าบทที่ควรแนะนำซึ่งเป็นธรรมะที่ควรรู้อย่างใดอย่างหนึ่งและประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งประโยชน์ในภพนี้และประโยชน์ในภพหน้าประโยชน์ที่ตื้นประโยชน์ที่ลึกประโยชน์ที่ลับประโยชน์ที่ปกปิดประโยชน์ที่ควรนำไปประโยชน์ที่นำไปแล้วประโยชน์ไม่มีโทษประโยชน์ที่ไม่มีกิเลสประโยชน์ขาวผ่องหรือประโยชน์ทั้งหมดย่อมเป็นไปภายในพระพุทธญาณ นะประโยชน์ที่ลึกประโยชน์ที่ลับก็มีแต่พระเจ้าก็มาแสดงเปิดเผยให้นะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้คำว่าอัตถะอัตถะแปลว่าประโยชน์ได้แต่ความจริงแล้วแปลว่าความหมายนะความหมายที่ลึกความหมายที่ลับเช่นสัพเพสังขาราอนิจจาเนี่ยลึกนะแต่ว่าพระเจ้าก็ทรงมาแสดงทรงมาขยายมาเปิดโปงให้เราได้ทำความรู้ทำความเข้าใจจะได้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะเข้าถึงอัตถะหรือว่าเข้าถึงประโยชน์ที่พระองค์ทรงแสดงไว้เราก็สามารถที่จะพ้นจากวัฏทุกข์ตามพระองค์ได้ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งปวงของพระพุทธเจ้าย่อมเป็นไปคล้อยตามพระญาณพระญาณของพระพุทธเจ้ามิได้ขัดข้องในอดีตอนาคตและปัจจุบัน ไม่ว่าพระองค์จะทรงกระทำสิ่งไรก็ตามจะทรงภาสิทธิ์เจรจาสิ่งใดก็ตามหรือว่าน้อมคิดพิจารณาสิ่งใดก็ตามนะไม่ได้พ้นจากญาณที่เป็นตัวที่จัดการนะเพราะฉะนั้นกายวาจาใจของพระองค์จึงคล้อยตามพระญาณทั้งสิ้น ในยบทก็หมายถึงบทที่ควรรู้นะก็ได้แก่ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงทั้งสังขารวิสังขารทั้งหลายรวมทั้งบัญญัติทั้งหมดเลย เป็นในยบทคลองแห่งความรู้เนี่ยนะเป็นทางแห่งพระญาณของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีเท่าไรพระญาณก็มีเท่านั้นพระญาณมีเท่าใดในยบทก็มีเท่านั้นพระญาณมีในยบทเป็นที่สุดรอบในยบทมีพระญาณเป็นที่สุดรอบพระญาณไม่เป็นไปเกินในยบทในยบทก็ไม่เกินพระญาณในยบทหมายถึงสังขารทั้งหลายวิการธรรมทั้งหลายวิการก็หมายถึงวิการรูปสามแล้วก็วิญญัตติรูปเหล่านี้นะแล้วก็ ลักษณะนะลักษณะพวกลักษณะรูปหรือว่าไตรลักษณะ นะแล้วก็นิพพานบัญญัตินะสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นเยยธรรมหรือว่าเนยยบทนะ ธรรมเหล่านั้นตั้งอยู่ในที่สุดรอบของกันและกันเปรียบเหมือนพระอบสองชั้นสนิทกันดีพระอบชั้นล่างไม่เกินพระอบชั้นบนพระอบชั้นบนก็ไม่เกินพระอบชั้นล่างพระอบทั้งสองชั้นนั้นต่างก็ตั้งอยู่ในที่สุดของกันและกันฉะนั้น พระพุทธญาณย่อมเป็นไปในธรรมทั้งปวงธรรมทั้งปวงเนื่องด้วยการทรงคำนึงเนื่องด้วยทรงพระประสงค์เนื่องด้วยทรงพระมนสิการเนื่องด้วยจิตตุบบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้แล้วพระองค์ปรารถนาจะรู้สิ่งใดน้อมจิตไปก็รู้ได้ทันที ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงมีพระญาณอันเป็นไปในสรรพสัตว์ทรงทราบอัธยาศัยอนุสัยจริตอธิมุตของสัตว์ทั้งหลายย่อมทรงทราบหมู่สัตว์ผู้มีกิเลสธุลีน้อยในปัญญาจักษุผู้มีกิเลสธุลีมากในปัญญาจักษุผู้มีอินทรีย์แก่กล้าผู้มีอินทรีย์อ่อนมีอาการดีมีอาการทรามทรงให้รู้ได้ง่ายทรงให้รู้ได้ยากเป็นภัพพสัตว์เป็นอภัพพสัตว์โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ย่อมเป็นไปภายในพระพุทธญาณเปรียบเหมือนปลาและเต่าทุกชนิดโดยที่สุดตลอดจนปลาติมิและปลาติมิงคละนะพวกนี้ยาวถึง200โยชน์500โยชน์ ย่อมว่ายวนอยู่ในภายในมหาสมุทรฉะนั้นเปรียบเหมือนนกทุกชนิดโดยที่สุดตลอดจนนกครุฑตระกูลเวนไตร ย่อมบินร่อนไปในประเทศอากาศฉันใด แม้ชนผู้เสมอด้วยพระสารีบุตรด้วยปัญญาก็ย่อมเป็นไปในประเทศแห่งพุทธญาณฉันนั้นเหมือนกัน พระพุทธญาณแผ่ไปก้าวล่วงปัญญาของเทวดาและมนุษย์แล้วตั้งอยู่